สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามสวยๆ พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง ว่าซั่น
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
มาชมหลานน้อย
ชมหลานน้อย หลานน้อยเข้ามา
อย่าเล่นน้ำ
เจมมี่เข้ามา
ออกไปเยี่ยมแล้วเพิ่นก็เข้ามานำ
เฮากับแม่ใหญ่ออกไปหลิ้นมื้อเช้านี่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปดอก บ่แล้วเพราะว่าพากันเข้ามาบ้าน ไผเข้ามาส่ง
เข้ามากับไข่นุ้ย
หึ ไปเอา ตะกี้ว่าสิเมือเล่นอยู่หั่น มาเล่นอยู่เถียงไข่นุ้ย ดีกว่า โอ๊ย เขาเล่นบ้านเลยนะแม่ใหญ่
มานี่เป็นแห้งก็ฮ้อน
เพิ่นก็บ่ได้เข้า
ฮ้อนได้อยู่บ้าน
ฮ้อนไปอยู่หน้าเลย
อยู่ในหันคือ
เจมมี่กินนม
โอ้ย ฉันไปกินนมเถอะเด้
ใช่พ่อมันได้ซะ
ไปห้างนี้
เฮานะฮะก็แก่พื้นฮะก็แล้วพี่น้องเอ้ย กับ แก่ไปแก่มาอยู่ แก่กับพ่อน้องเจมมี่เมื่อกี้นี่
คือว่าสิไปลงพุ้น
มันเตาน้อยแล้วก็เลยย้ายมาเตาเขาไอ้ช่วง
เตาช่วงใหญ่บ่
เตาไอ้ช่วงเทื่อละ 10
จักรถแก่มานะ
สี่รถ
แก่มาแต่โคกเด้
เจ็ดบ่ คงใส่บ่หลายเฮ้ย
อันนี้มัน
ใส่เต็ม ใส่เต็มก็สี่รถ
บ่สี่รถ
ตอนแก่รถกูดอนนี่บ่ได้ใส่เต็ม
กะลันกะแลนกะแลน
ทางบ่แม่นรถ
บ่ได้ใส่เต็ม
โอ้โหย ไผได้มาตำข่อยนี่
ไกล
สบายดีป้าลุงแล้ว
สวัสดีป้าลุง
โอ้ย คืองามแท้ผู้พูน เอ้า เอ้า
ชายคอ ชายคอของป่า
คืองามแท้ บ่ได้
ออกมันขาด
แล่นมาช่วยนะ
หาก็คือบ่เห็นว่ะ ว่าอาบน้ำให้หลานนี่ไปแล้วพ่อแม่
โอ้ย มันก็ไปช่วยหน้าเพิ่นเทื่อ
มันใส่
มันละน้อยลงบาด
คนเหงื่อหลาย
เอ้า แล่น
คนเหงื่อหลาย
คนเหื่อหลาย คนมักฮ้อน
มันฮ้อน
เหงื่อมันหลายเลยแล่นแล้วมันออก
โอ้ย เชื่อจนเปียกอันนี้
พึ่งยังบ่ได้ทอกัน
พาเฒ่าแม่ออกไปเล่นนำเจมมี่มื้อเช้านี่ แล้วก็
คือหน้าในไห้นี่
พวงอะไรมาช่วย
พอดีเฮาน่ะซื้อน้ำมันมาใส่รถ แล้วก็ไปแก้พื้นกับหลานเขยพี่น้อง กับป้านุ้ยแน่ แล้วก็ป้าแม่ใหญ่ไว้อยู่กับหลานเพิ่น อยู่กับเจมมี่ กับแอนจี้ พอดีไข่นุ้ยพาเขามาบ้านเลย ใช่ ขึ้นอู่อีกบ่ กินนมอิ่มแล้ว
นมอิ่มแล้วก็นอน
โอ้
บิดคิง
บิดคิงก็ได้ไหน เอาใส่อีกตัวนี้
เบ่งแน่เนาะ
มันเบา
จริงเนาะ อันนั้น
มันก็จะเบ่ง
อันที่ว่าปกหลายๆ นี่พี่น้อง อันนั้นได้
บ่ถ่ายแต่หึงนะ
ปกเอิกไว้หลายๆ แต่ย่านผวาบ่
เพิ่นได้ชวน แม่มันเอาสบู่
ผวา ง่วง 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 ง่วง
จังได้ออก
ชวนเอาบ่จิ
หมอว่าสบู่เวลาอาบน้ำ ล้างสบู่น้อยๆ ไปนำมันค่ำนี่แหละ
หมอบอกบ่ จักมื้อก็บ่ถ่ายนะ
ประมาณ 8 บ่
8 มื้อพุ้น แปดเถอะ
ยังจังยาห้องกระไปเจอเจ็บบิดแบบมึง
เอาไปแต่หมอก็ว่าบ่ได้เป็นหยัง ปกติ ลูกเราก็เป็น เคยเป็น 10 กว่ามื้อ
แต่ว่ามันบ่ถ่าย
กินนมกินหยังน่ะปกติบ่ว่าหั่นน่ะ
ปกติ ยึงก็บ่ได้ยึง เราว่าธรรมดา เราเบิ่ง ไข้ก็บ่ได้ไข้เรา
เพิ่นเป็นอิหยังซั่นน่ะ ว่า
เป็นไข้บ่อยากไข้นี่เลย
มันไปมันถ่ายแล้วมันก็ถ่ายลายอยู่บ่
ลาย
วานนี้ มื้อนี้เด้
วานนี้ก็ถ่าย ไปกิน
เออ
แต่เมื่อคืน
เออ มาแล้วถ่ายบ่
เนาะ
แล้วมันบ่ยึง แม่บ่กินพิษมันบ่ได้เป็นหยังนะ
แต่นอน
แม่มันกินแกงหน่อไม้
ภาษาก็ใช้เขาอะไรนะ
บัดแกงหน่อไม้ที่คนกินแน่ แม่กินเอาแน่
กินเทื่อเดียว
แล้วก็มันออกในนมเฮ้ย มันก็
ยึง นมมันก็ยึงแหละ
กินเทื่อเดียวแล้วมันก็ยาเลย บ่กินจักเทื่อมันก็
คันแกง
อยากข้าวต้ม
แกง
แกงใส่กิน
น้ำใสๆ กินเองมึง
กินไปหากิน
เทื่อนึง
สวนน้ำหมูมันบ่ได้
มาก็ให้กินมีน้ำนม กินได้กับลูกก็ยิ่งท้อง
อิหยังหวานไผ่บ่น่ะขมอมน่ะ
ใส่หวานไผ่
แกงขมกกระเบือ
แม่ใหญ่ได้บอกข้ามมาได้ใส่ไปโลด หวานไผ่น่ะ
กินนมแล้วก็ทาให้แล้ว
แล้วก็ทาให้โลดแล้ว
มาหาหอกมาหาหิงแถวใส่บอกใส่
อย่ามาหาหิงนั่นก็อาบน้ำแล้วก็ทา
กินนมแล้วสินอนแล้ว
บ่ได้ว่ายามใด
ยา
ตีนใส่มือ
หวานไผ่นี่ก็ใส่น้ำมือน้ำตีนมัน
ทาท้องเด็กน้อยนะ ตอนเด็กน้อยมาประจำทำแล้วก็ทา มาให้มัน
ผู้ลางคนก็บ่ยึงนะ ผู้ลางคน
ลางคนก็มันมักยึงยึงได้ ลางคนก็บ่ยึง
ชนบ่ยำ
แม่มึงโทรมาอยู่ซะเจ๊ แม่มึงโทรมาอยู่ โทรไปเช้าใช้หม้อบ่เปิดเน็ตจงใช้
ดิ้นอยู่นะเต็ม
โอ้ บิดคิง
มันก็เป็น
หน้าเตี้ยงจริง
แดงเนาะ บิดคิง
โอ้ย ยาอีจี้คือบ่เห็นเข้ามาหลายมื้อแล้วว่ะ คือบ่เห็นเพิ่นเข้ามาว่ะ
เฮาก็ยากพี่น้องเอ้ย หลายมื้อแล้วบ่ได้ออกไป วนนำฮั้วนำสวนนี่
มื้อว่ะ
เลยบ่ได้ค่อยออก
ว่าไปหันไปนี่แล้วก็ไปแล้วไป
ข้าเขาเนาะ
โอ้ย
พอจะได้อยู่ในหั้น
ลูกน้อยบ่อยากไปไสเด้อข่อยนี่
แฮงบ่ฮู้ไปทางใด
ซ้ำนี้ข่อยบ่ได้ไปไสได้
แล้วบ่อยากไปไส
เว้นไว้แต่เฮาได้ยามนา ปรับยามนาจั่งไปนา
ไปกระบะคนเนาะ ไปตากแดดตากลม
เออ
ตัวเองไปแล้วบ่เนาะ ลูกบ่ใหญ่บ่ไปไสได้นะ
ไป เอา
รถมาให้มื้อนะ ซ้อนสองพุ้น โอ้ คักบ่เฮ้ย
ซ้อนสองเอาขี่บ่ไปนะ
ขี่บ่ไป
มันสิไปบ่ มันบ่มีลม
กูว่าเที่ยวทางนี้นะ เอาเมือผูกไว้ทางนั้น เที่ยวทางนั้นนะผูกอยู่ทางนี้ มันจังสิอยู่ได้ ผูกใกล้กันนะมันจะไป ผูกอยู่คนบ่อนล่ะ ใครแน่ กลัว บ่ได้เขาว่า
ขี่บ่ได้ มันลมบ่มี
ขี่บ่ได้ มันอันน่ะ กกหวานมันขาด
กกหวานขาด
เห็ดเฟืองก็น่าจะเห็ด
เอาที่ใส่ในมาใส่ให้ลูกมันก็ได้ขี่
แล้วมันซื้อรถใหญ่ เพื่อมันใหญ่ ซื้อรถใหญ่ไว้ มันซื้อรถน้อยแล้ววิดไว้แหละ มันใหญ่แล้วมันอัน
ตัวหนาบักหลวงตัว
มันใหญ่
โอ้ย เบิดบักหลวง เบิดกระดูกเลยนั่น เบิ่งกระกาดก่อน น่ะ มันพ่อมันเบิดกระดูกเลยเด้
มาทางแม่กันเนาะ
เออ มันมาทางอีจี้เห็นไหม หัวก็คือหน้ายาวๆ
ที่เกิดแล้วเป็นได้
อย่าหลิ้นน้ำเด้อเด้อ อย่าหลิ้นน้ำได้ พอไปตักไก่เท่าได้ในน้ำกินนี่ ไปตักอยู่น้ำโมง แล้วก็ไปตักอยู่อัน ทางนาเขาอะนะ นาบ่าวสิบู
กลัว
ว่าเพิ่นน้ำกิน
ข้ามนี่คือกินเปลืองแท้นะ มันแซ่บบ่กลัว สองมื้อตัวตุก สองมื้อตัวตุก
ถ้าว่าบ้านคือหม้อค่ำ
มันเด็ด
แซ่บ
กินแซ่บ
แล้วพอจากมันก็กินใส่กันพอปานกัน จำกันนั่นแล้ว
บ่ลื่นกันดอกเด้
กลางตลาดน้อย
เป็นไรน้อย
คือหม้อค่ำแล้วพอมันตุกง่ายแน่
ม่วนบ่ หึ มีหมู่มาเล่นนำม่วนแล้ว โอ้ หยังแน่นะกระต่ายรถนะ
หอย
ฮะ
หอย
หม้อหยังแน่นะ
ว่ารถนะกะขี่บ่ได้
ฮะ
รถกะขี่รถมา
หม้อน้ำซ่า โอ้ แนวลิ้นเพิ่น
ไปล้างไหม
ทงหยังนี่ล่ะ ถ่าน หึ ถ่าน
นุ่งใหม่ไปอีกเลย เออ เพิ่นเฮาแล้วบ่มี
ใส่กระต่ายรถไว้เลย เออ
แต่เพิ่นก็ได้คือกันใหม่ เห็นก็ได้เลย
เอา เปลี่ยนกันขี่ เปลี่ยนกันขับอยู่
กระเปื้องเขามีพอที่จะนุ่งไปเรื่อยๆ อย่าให้
เอ้า ม่วนแท้เนาะ โอ้โห
โอ้ย แกงไว้ช้าง ไว้ตำ เงินก็ยังบ่ได้ให้ ไว้กินช่องขาดก็ยังบ่ได้อยู่
แม่ได้เอาให้ให้เจ้าแล้ว
ยังบ่ได้เงินให้ สามคาบแล้วยังว่านะ
สามคาบ
ช้าก็บอกยังไง ก็อันยังบ่ได้เงินให้แม่
เจนนี่ก็บ่ได้ขึ้นมาเนาะ มันแล้วแล้วบ่หยอดเขามัน
ยัง
ไปซื้อมา
แดดเนาะ
แม่ ซื้อใส่มาใส่
ว่าเมือมื้อวานนี่ว่าเมือค่ำ ว่าสิเอาเมือให้ฮ้านเขาเจ้าเปลี่ยนให้
สิเมือแปลงรถ ฝากนี่คือสิเมือแปลงรถ
เมือแล้วมันค่ำ แล้วก็บ่ได้แปลง
ม่วนเด้ ได้เล่นกับเสี่ยว
แล้วคันบ่เมือป่าเขาเฮ็ด
ลาเลยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อนที่ติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี